สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับรายการเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยในช่วงใกล้สิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ตลอดทั้งปีที่ผ่านมาทีมงานของเรานะคะได้เดินทางไปในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ เพื่อเป็นสื่อกลางในการบอกเล่าเรื่องราวความคิดและความพยายามของประชาชนในพื้นที่ต่างๆ ในการใช้สิทธิการมีส่วนร่วมในบ้านเมืองของตัวเอง ตามวิถีทางประชาธิปไตยค่ะ การเดินทางเหล่านั้นเราพบการมีอยู่จริงของประชาชนที่เอาธุระกับบ้านเมืองของตัวเอง ใช้สิทธิการมีส่วนร่วมของประชาชนในการดำเนินนโยบายของรัฐ และนำเสนอความคิดเห็นของตัวเองอย่างสันติ สิ่งที่เราพบทั้งหมดนั้นเป็นส่วนประกอบสำคัญของวัฒนธรรมประชาธิปไตยค่ะ
เริ่มหันมาลดการใช้สารเคมี
คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงคำว่าประชาธิปไตยมักจะถูกมองว่าเป็นคำใหญ่ไกลตัวแล้วก็ไม่น่าสนใจเลยสำหรับใครหลายคนแต่ถ้าดิฉันจะบอกว่าประชาธิปไตยกับอาหารที่ทุกคนต้องกินเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตคือเรื่องเดียวกันอาจจะทำให้ฟังดูง่ายน่าสนใจและใกล้ตัวคนหลายคนมากยิ่งขึ้นค่ะ
พูดถึง ปูสดๆมาจากทะเลครับ
สด นี่ บักลูกชิง ก็โตเป็นลูกซดเอาไปดองได้เอาไปต้มได้ใส่
มะละกอนี่ของลำเปนะ นี่ยาทะเล
กินแบบธรรมชาติไม่ได้ใช้สารพิษสารเคมี
พอมาได้เห็นอาหารที่มาเหล่านี้เกิดความรู้สึกว่ามันมีความความมั่นคงในอาหารมันหมายถึงความหลากหลายมันหมายถึงความปลอดภัยมันหมายถึงความมั่นใจมันหมายถึงการที่เราจะต้องดูแลรักษาธรรมชาติ
ถ้าเกิดว่าโดนคุกคามอาหารที่วางเยอะๆตรงนี้ก็จะไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
เรามีแม่น้ำโขงเป็นแหล่งอาหารหลัก
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นที่ทำมาหากินของเราอะ มีปกป้องแหล่งอาหารของเราเนาะไม่ให้คนอื่นมาทำลาย
การกินการอยู่ของพวกเราเนี่ย มันสำคัญเหมือนกันนะการใช้ชีวิตของพวกเราต่างพวกนี้นะครับมันสัมพันธ์กับผู้คนต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเลยครับ
ตลอดทั้งปีนี้นะคะเราได้นำเสนอเรื่องราวจากเสียงของประชาชนในพื้นที่ต่างๆแล้วก็ประเด็นต่างๆรวมทั้งหมด สี่สิบแปด เรื่องด้วยกันค่ะถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันทั้งในแง่ของประเด็นแล้วก็พื้นที่นะคะแต่ทั้งหมดนั้นมีจุดร่วมเดียวกันคือเรื่องของการรักษาความมั่นคงในชีวิตส่วนหนึ่งคือการพยายามปกป้องพื้นที่ผลิตอาหารของโลกค่ะ และก่อนที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะผ่านพ้นไปนะคะเราจะย้อนกลับไปดูเรื่องราวเหล่านั้นกันอีกครั้งพร้อมกับจะติดตามด้วยค่ะว่ามีความคืบหน้าอย่างไรบ้างจากความพยายามที่ไม่ลดละของประชาชนเหล่านั้นค่ะ
ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ในท้องทะเลมีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ ท่ามกลางความผันผวนของธรรมชาติ ผู้ผลิตอาหารต้องฝ่าฟันวิกฤต
ว่าปีหน้ารอบการทำนาอาจจะลดลงเหลือเพียงแค่ครั้งเดียว
แต่หลายวิกฤตก็มาจากนโยบายที่ไม่เป็นธรรม
ตำรวจพื้นที่เนี่ยก็กำลังทำอยู่นะครับ
บางพื้นที่ต้องลุกขึ้นสู้
ไหนได้กี่ตัวทำคือ ต้องต่อสู้กันไปแล้วเลย
บางพื้นที่ต้องก้มลงกราบอ้อนวอน
ลุงใช้กับมือกับมือเราก่อนเนี่ยลุงใช้มา ซึ่งคำสั่งคำสั่งก็ตกมาแล้วพอตกมาแล้วซึ่งก็แต่มันมันมันกำลังก็มากันมาซึ่งก็เลยก็ติดโรยมากัน
เราก็รองเลยเลยได้ลุงใกล้ช่วยแรงที่แต่นะ เราเคยเห็นลุงใกล้กันเลยเพลง
มันเป็นคำสั่งมันลุงใช้เลยเฉยๆเป็นคำสั่งของของนายซึ่งแต่นี่ลุงก็ยังจะมีคิดตรงนี้
เราพลันจนทุกทีเลยแล้วหายได้ใจให้เราได้ใจเดี๋ยวเรือต้นก้องเรา
เสียงอ้อนวอนขอให้ยุติการรื้อสวนยางพาราและสะพานของหมู่บ้านอาจจะเป็นเพียงเสียงเงียบในชุมชนเล็กๆกลางป่าบนเทือกเขาบรรทัด
หลังจากนี้ก็ก็ต้องสู้ต่อแบบนี้เราก็ต้องตามต่อเพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตมันเป็นอาชีพเราเป็น
แต่โอกาสในการสื่อสาร
เป็นเป็นอาชีพของเราแล้วอ่ะเราทำ
ทำให้สิทธิของชุมชนกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงไป
เศษตรงที่ว่า ชาวบ้านมีผล
คือระดับทั้งรัฐบาลลงมาเนี่ยมักจะอ้างกฎหมาย
ทั่ว ตลอดกว่า สามสิบ ปีที่ชาวบ้านบนเทือกเขาบรรทัดต่อสู้กับวิกฤตความมั่นคงของชีวิต จากการประกาศเขตป่าอนุรักษ์ทับที่อยู่อาศัยและที่ทำกิน กติกาที่ร่วมกันสร้างขึ้นกลายเป็นความเข้มแข็งของพลเมืองในหมู่บ้านกลางป่า ธรรมนูญชุมชน โฉนดชุมชนคืออุดมคติที่กำลังเติบโตขึ้นท่ามกลางวิกฤต วิกฤตความมั่นคงจากนโยบายของรัฐที่ประชาชนไม่มีโอกาสมีส่วนร่วม
อุทยานเองก็ต้องพิจารณาในการถือกฎหมายของอุทยานก็จริงอยู่ แต่ว่าหนึ่งเป็นเรื่องเจตจำนงทางการเมือง เป็นนโยบายของรัฐ ไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ตามก็ต้องส่งต่อกันนะครับ ในการที่จะเห็นว่าตรงนั้นเป็นยึดหลักของรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นเรื่องของเจตจำนงทางการเมือง และเป็นเรื่องที่มีการทำความเข้าใจตกลงกันแล้วเนี่ยก็ต้องนำมาในการที่ปฏิบัติด้วย ยังไม่ควรที่จะใช้อำนาจไปดำเนินการ ประการที่สองเนี่ยถือกฎหมายของอุทยานก็จริง แต่ว่าอุทยานเนี่ยก็ต้องยึดรัฐธรรมนูญ นะครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญได้เขียนไว้ชัดเจนนะครับ ในมาตราหกนะครับ และมาตรายี่สิบเจ็ดว่าหน่วยงานของรัฐเนี่ยต้องยึดหลักรัฐธรรมนูญในการคุ้มครองสิทธิของประชาชน และกฎหมายหรือข้อบังคับใดก็ตามที่ขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยจะใช้บังคับไม่ได้ ปัญหาคือว่าประชาชนไม่ควรจะได้รับผลกระทบจากการที่เจตนารมณ์ทางการเมืองยังไม่เป็นเอกภาพ มันเป็นปัญหาของรัฐบาล นะครับ
ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พื้นที่น้ำท่วมส่วนใหญ่ของประเทศกลับสู่สภาวะปกติ แต่ทุ่งพระพิมลราชา พื้นที่รับน้ำฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา ยังคงมีน้ำท่วมขังสูงกว่าหนึ่งเมตร
ก็ในความรู้สึกของเรามันก็ไม่เป็นธรรมเห็นมัน
ความทุกข์ของชาวนา ผู้ปลูกข้าวเกือบสองแสนไร่
เขาระดมตรงโน้นตรงนี้สูบคนเติมแย่งกันมาแต่ของเราก็มองเมื่อไหร่ก็ไม่ยุบสักที
กลายเป็นความทุกข์ที่ถูกลืม
ไม่รู้สึกมันของเรามันไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมมั่งมันมีแต่เกษตรล้วนๆมั่ง
ตรงนี้คือที่ที่รู้จักกันดีคือแม่น้ำเจ้าพระยา
อันนี้ อันนี้ผมพูดถึงแนวคลองมหาสวัสดิ์นะฮะก็คือทางรถไฟซึ่งกั้นน้ำทั้งหมด
การพูดคุยกันในเวทีสาธารณะ
ทุ่งโครงการพระพิมลเนี่ยทุ่งมหาสวัสดิ์คลองโยง
นำไปสู่การมองหาทางออกด้วยกัน และหลังจากนั้นเสียงของประชาชน
จนถึงขึ้นมาทางนี้ นะครับติดด้วย
มีสถานีวัดน้ำฝนวัดการระเหยเพื่อจะรู้ว่าน้ำเท่าไหร่นะครับแล้วพืชใช้น้ำเท่าไหร่คือต่อไปต้องเรียนรู้จริงๆ
ก็กลายเป็นพลังของการฝ่าวิกฤตครั้งใหญ่ พวกเขาตัดสินใจระบายน้ำครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีในพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำท่าจีนภายใต้ชื่อว่า ปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่เกษตรกรรมทุ่งพระพิมลราชา เครื่องสูบน้ำทุกตัวในหมู่บ้านถูกระดมมาพร้อมกับความช่วยเหลือจากภายนอกเพื่อสนับสนุนภารกิจครั้งนี้
และหลังจากที่เขาคุยกันจนได้แผนในการที่จะปฏิบัติการครั้งนี้ชัดเจนแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเครื่องสูบน้ำของชาวบ้านค่ะ ก็จะ เริ่มปฏิบัติการแล้วล่ะค่ะ
ทุกคนช่วยกันสูบน้ำโดยไม่แบ่งแยกว่าแปลงของใครจะแห้งก่อน แต่พวกเขามีเป้าหมายที่จะให้พื้นที่ทั้งสองแสนไร่กลับคืนมาปลูกข้าวได้โดยเร็ว หนึ่งปีให้หลังปฏิบัติการทวงคืนพื้นที่เกษตรกรรมชาวบ้านในตำบลบางระกำส่วนใหญ่ปลูกข้าว โดยมีราคาประกันข้าวที่สูงกว่าท้องตลาดเป็นแรงจูงใจ
เรื่องข้าวเนี่ยในการปลูกข้าวอย่างเดียวมันคงเป็นความมั่นคงที่ไม่ไม่น่ามั่นคงตลอดไปทั้งตลอดเพราะบางคนเกษตรกรมีพื้นที่ไม่มากมีคนละไร่สองไร่เนี่ยน่าจะผลิตผักหรือพืชผักเพราะเราอยู่ใกล้กรุงเทพก็น่าจะจะน่าสร้างมูลค่าได้ต่อไปในอนาคต
ทุกวันนี้ชาวบ้านในส่วนใหญ่ยังคงใช้วิธีการผลิตที่พึ่งพาสารเคมี นี่คือปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบโดยตรงทั้งต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค ทุกคนในบางระกำรู้ดีและกำลังปรับแนวทางการผลิตให้เป็นเกษตรปลอดภัย โดยมีศูนย์สาธิตเศรษฐกิจพอเพียงเป็นจุดถ่ายทอดความรู้เรื่องการทำเกษตรปลอดภัย
ความมั่นคงทางอาหารผมว่าเรื่องนี้เรื่องสำคัญนะเราต้องให้ความสำคัญเรื่องของของคุณภาพสินค้าที่ปลอดภัย เพราะว่างั้นเกษตรกรผลิตไปแล้วไม่ปลอดภัยคนกินก็ไม่ปลอดภัยมันก็ผลกระทบด้วยกันทั้งคู่และสุดท้ายราคาสินค้ามันก็ไม่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นเราก็พยายามหันเรื่องหันมาช่วยกันเรื่องนี้ เราก็พยายามทำเครือข่ายอะไรต่างๆกันมาช่วยกันเราคิดว่าในระยะยาวอีกประมาณไม่เกินไม่กี่ปีเนี่ยผมว่าเชื่อว่า พี่น้องในบารกรรมเองหรือใกล้เคียงเนี่ย จะหันมาใช้ ผลิตสินค้าปลอดภัยกันมากขึ้นเพราะว่าเราทำวอลุ่ม มากแล้วก็ราคาให้อัปเดตให้สูงขึ้นไปผมเชื่อว่าคนในกรุงเทพเนี่ยไม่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 เรื่องราคาเนี่ยผมว่าเขาเขาไม่ไม่ด้านอยู่แล้วขอให้มันปลอดภัยจริงสำหรับเขาและมีคุณภาพเนี่ยผมเชื่อว่าเขาซื้อเราหมดนะครับ
หลังวิกฤตครั้งใหญ่ที่ผ่านพ้นไปด้วยเสียงและพลังของตัวเอง การเริ่มต้นครั้งใหม่จึงเกิดขึ้นอย่างมีความหมาย ตำบลคลองโยงและลานตากฟ้าเป็นส่วนหนึ่งของทุ่งพระพิมลราชา และเป็นพื้นที่โฉนดชุมชนแห่งแรกของประเทศ คนที่นี่ลุกขึ้นยืนหลังวิกฤตด้วยแนวคิดการรวมหมู่และวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืน ข้าวอินทรีย์จากฤดูการผลิตแรกมีคุณค่ามหาศาลสำหรับการเริ่มต้นของคนฝ่าวิกฤต
ลงมากลงน้อยอะไรเงี้ย พริกโหระพากินโดยที่ไม่ต้องไปซื้อเพราะหลังน้ำท่วมเนี่ยของพวกนี้แพงมาก
หลังวิกฤตที่สูญเสียเมล็ดพันธุ์ทั้งหมดไปกับน้ำท่วม
ส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้กินจะไปตัวมันใหญ่
พวกเขาได้พบว่า ความมั่นคงของเมล็ดพันธุ์คือความมั่นคงทางอาหาร
เป็นครั้งแรกที่มันขาดแล้วเราเริ่มเห็นคุณค่าเห็นคุณค่าว่ามันหาไม่ได้ แกงส้มก็อร่อย
คนที่นี่ยังไม่เชี่ยวชาญนักกับเกษตรกรรมที่ต้องพึ่งพาตัวเอง เพราะการเกษตรแบบนี้ได้ตกหล่นหายไปจากการปฏิวัติเขียวในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา
เกษตรอินทรีย์เนี่ยมันเป็นเหมือน เราเพิ่งเริ่มถ้าเทียบกับเด็กเราก็เป็นเหมือนเด็กเพิ่งหัดเดิน <laughs> เพิ่งหัดเดินคือเราเป็นอยู่ในช่วงรณรงค์ถ้าเป็น เรายังไม่นึกถึงว่าผลกำไรอะไรที่มากเราเป็นอยู่ในช่วงการรณรงค์ให้ชาวบ้านหันมามองในเรื่องเกษตรอินทรีย์มากกว่า เขียวๆเนี่ย เนี่ยเนี่ยเชื้อไตรโคเดอร์มาเราซื้อหัวเชื้อหัวเชื้อมาจากเกษตรแล้วเราก็เอามาเค้ากับ
แต่การเรียนรู้ครั้งใหม่กำลังเดินหน้าพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะเป็นเกษตรกรที่พึ่งพาตัวเองได้อีกครั้ง
ตรงนี้ผลประโยชน์ที่ได้ก็คืออยู่ที่คนกินเลยคนกินเขาก็ต้องมามองว่าการที่เขาเสียเงินเขาเสียเงินไปเพื่อได้อะไรกลับมาได้โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าได้สุขภาพรณรงค์ตัวผู้บริโภคเองก็ต้องซื้อหันมา จับจ่ายใช้สอยในเรื่องอินทรีย์เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาหันมาบริโภคแต่ของที่เป็นของอินทรีย์เนี่ยชาวบ้านก็จะหันหันมาทำในเรื่องอินทรีย์มากขึ้น
จากภูเขาถึงทะเลมีสายใยของธรรมชาติ ที่เชื่อมโยงถึงกัน ถ้าไม่ออกเดินทาง เราก็อาจจะมองไม่เห็นมัน
อาหารการกินก็ไปหากินผักในป่า
แม้จะอยู่ไกลและไม่เคยเห็นทะเล
ผักก็
แต่ชาวบ้านในป่าต้นน้ำ
ถ้าอยากกินผักในป่าก็
ก็รู้ว่าตัวเองเป็นคนต้นทะเล
ไม่มีอาหาร สมัยปู่ย่าตายาย
ที่ต้องใช้ทรัพยากรด้วยความรับผิดชอบ
ว่า ไม่ไม่
เพราะจะส่งผลกระทบถึงระบบนิเวศและแหล่งอาหารของคนทั้งประเทศ
ที่กลุ่มของเรานี่ห้ามใช้สารเคมี ถ้าว่าที่ไหนป่าที่ใช้ไม่ได้ ที่ไหนป่าที่ฟื้นไม่ได้เราเพาะต้นไม้เอาไปปลูกเพื่อดีเย็น เพื่อให้น้ำบิด แล้วก็ พื้นที่ที่เราทาถ้าเราทาแบบปู่ย่าตายายนี่ไม่หมด สอง พื้นที่นี่เราไม่ต้องการมีกรรมสิทธิ์ที่ดี หรือว่าไม่ไม่ต้องการมีน้องสาว
ในเวลาเดียวกัน ชาวประมงผู้อยู่กับทะเลก็กำลังพยายามรักษาแหล่งอาหารที่ปลายทางของระบบนิเวศสายน้ำ
และอย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะว่าพัฒนาการของโพงพางในหลายพื้นที่เปลี่ยนไป
ที่รื้อถอนโพงพางของจำนวนเรืออวนลากที่เคยทำประมงกัน
ทะเลและเครือข่ายประมงพื้นบ้าน
ของกิจการโป๊ะปลาทูรู้สึกผิดหวัง
ในท้องทะเลเดียวกันใต้ลงไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ชาวประมงและประชาชนกำลังรวมตัวกันต่อสู้กับวิกฤตการณ์ในอนาคต ที่พวกเขาเชื่อว่าจะมาพร้อมกับการพัฒนาอุตสาหกรรมพลังงาน แร่ธาตุจากแผ่นดินที่ไหลลงมาทับถมเป็นตะกอนใต้ท้องทะเล คือแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัยปลอดภัยของสัตว์ทะเลในอ่าวท่าศาลา ปริมาณสัตว์น้ำที่จับได้อย่างยั่งยืนเรื่อยมาทำให้คนที่นี่เรียกอ่าวแห่งนี้ว่าอ่าวทองคำ ทุกวันสัตว์น้ำที่จับได้ด้วยเครื่องมือประมงพื้นบ้านจะถูกส่งออกไปยังหลายประเทศ
แล้วก็เขาจะได้กั้งมาด้วยเขาจะได้เป็นสิ่งที่ว่าคู่กันเลยอะค่ะจะมีทุกวัน
ตัวเลขรายได้เข้าจังหวัดไม่น้อยกว่าปีละสามร้อยล้านบาท ทำให้คำว่าอ่าวทองคำไม่เกินความจริง คนที่นี่ช่วยกันดูแลรักษาทะเลหน้าบ้านให้ใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืน งานวิจัยท้องถิ่นรวบรวมความรู้ในทะเลที่คุ้นเคย ทำให้พวกเขามองเห็นชัดเจนว่าหากโครงการขนาดใหญ่ในนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจมหภาคเกิดขึ้นในพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ ทะเลจะวิกฤต แหล่งอาหารจะวิกฤต และวิถีชีวิตที่เป็นอยู่จะล่มสลายบนกองเงินที่อาจจะไม่สามารถซื้อความสุขของชุมชนได้ เพื่อรักษาพื้นที่อาหาร คนหลายกลุ่มกำลังพยายามฝ่าวิกฤตที่ท้าทาย
มันเป็นยังไงมีอะไรที่จะเป็นโครงข่ายพื้นที่ที่
เพียงแค่มีพื้นที่ให้ประชาชนส่งเสียง พลังของคนเล็กๆก็จะปรากฏ